สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีวันเสาร์นะคะ มาเลาะป่าอีกแล้วนะคะ เห็นไหม ป่าสน เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ เห็นบ่จ้า ป่าเห็ดจ้า พี่น้อง มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง มันออกบ่ค่อยหลายแล้วล่ะจ้า ตอนนี้ บ่ค่อยมีปานใดล่ะจ้า หายากเติบแล้วจ้าพี่น้อง ต้องค่อยๆจอบเด้อจ้าพี่น้อง มันต้องค่อยๆจอบนะจ๊ะ นะ เดี๋ยวหาเห็นจังสิให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อพี่น้องนะ ป่าสนเห็นบ่ พี่น้องดอกหนึ่งเห็นบ่ ตั้งโตดโหมดอยู่นี่ เห็ดเผิ้งขา อัน เห็ดเผิ้งดำ ขึ้นเนี่ยดอกใหญ่คักแท้นี่ งามคักงามแน่ โอ้ย พู้นพี่น้อง เอ้า แต่หนอนกินขาเล่า หนอนกินขาเล่าจ้ะ แล้วไปตัดเอาอยู่บ้าน นี่นะคะ ขาสวยสวย อุ้ย คอหักซ้ำพี่น้องเอ๋ย คอหักซ่างตัวเนาะ คอหักอะไรคือเก่า นี่ดอกอ่อนๆ นี่จ้ะ เห็นไหมนั่น อะไรนั่น เกือบเนี่ยบ่เห็นพี่น้อง มันบังตา เห็นบ่ นี่ค่ะ เพิ่นมุด มุดไม้มุดไหลขึ้นมา เห็นบ่จ้า เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ค่ะ นี่ ถ่ายรูปเอาก่อน ถ่ายรูปเอาก่อน ดอกใหญ่ๆ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ โอ้ย นี่จ้า นี่ เอามีดตัด เอามีดตัดเนาะ นี่จ้ะ มาทำ ผึ้งแดง ดอกใหญ่ๆ ปาด เห็ดเผิ้งแม่มด ปาด แมงกินบ่ จะเบิ่ง บ่กินจ้ะ บ่กิน บ่กินจ้า บ่กินจ้ะพี่น้อง โอ๊ย ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งแดงอีกดอกหนึ่ง ตัดขา งามเนาะ นี่ แมงกิน ทากเพิ่นกิน ตัดเอาหัว อันนี้เห็ดเบื่อพี่น้องนี่ กินแล้วสีนี้ สีนี้กินแล้วตายเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ระวังดีๆ นะคะเนี่ย เห็ดเบื่อพี่น้องเอ้ยนี่ กินไม่หมด ขายาวๆ ตัดตรงแมงกินเลย แมงกินขาเลย พี่น้องเห็นบ่ ตั้งโจโคอยู่นี่ ตั้งโจโค อุ๊ย แมงกำลังกินพี่น้อง อันแมงอันนี้ดำๆ เป็นตาย้านนะนี่ นี่เป็นตาย้านนะนี่ อุ๊ย มันกินเกือบหมด ขอโทษ <laughs> ขอโทษ ขอโทษที่ปาดพี่น้อง นี่ ง่ายค่ะ ได้ตัดขาออก ตัดขาออกกันเด้อ หม่องแมงกินพี่น้อง นี่ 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 หาคน นี่ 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 ใหญ่ๆ เห็ดผึ้ง สวย เห็ดผึ้งน้อย นี่ ดอกงามๆ ดอกใหญ่ขนาดเลย นี่อีกพี่น้อง สวยมากเลย เนี่ย เห็ดผึ้งดำน้อยกำลังออกช่วงนี้ แต่ดอกเพิ่นสวยเด้เนาะ เห็ดผึ้งขางามๆ นี่ นี่ เอา คือเสียงเขาเจ้ายิงนกเนาะ เห็ดผึ้งดำจ้ะพี่น้อง แต่เพิ่นขางามเติบเด้พี่น้อง เห็นบ่ นี่จ้า ก็หลายดอกเติบเลยพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่จ้า แต่เพิ่นเฒ่าแล้วนี่ เฒ่าแฮงแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เฒ่าแฮงแล้วนี่ เพ้อเว่ออยู่นี่ นี่ เบิ่งเอาได้บ่ เอาได้บ่คะ ก็เอาไปลอกก็ได้พี่น้อง นี่ ลอกเอาเปลือกมันออกแบบนี้ นี่ เนี่ย เห็นบ่ นี่ เอาอยู่จ้ะพี่น้อง เอาอยู่ เอาไปลอกเอาเปลือกมันออก นี่ นี่ลอกออกเห็นบ่ เห็นบ่เนี่ย เนี่ย แซ่บคือเก่าพี่น้องนี่ นี่อันหนึ่งเห็นบ่ นี่อันหนึ่งดอกเพอเวอร์เลย อุ้ย หักซ้ำพี่น้องเอ้ย ขาเพิ่น แมงกิน แมงกิน ลอกอันนี้มันออกเลย ลอกออก นี่ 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 เห็นบ่ งามบ่จ้ะ นี่ นี่ บ่นี่ เนี่ย เอาไปนึ่งใบนะคะ นี่จ้า งาม งามงามจ้ะ นี่หมอพี่น้องงามหลาย จืดถืนอยู่เห็นปะ อยู่ในหมอดงาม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 ปาด นี่ พี่น้อง อุ้ย เอาขามันออก งามเนาะ อุ้ย เห็นบ่ หลายเติบแล้วพี่น้องเอ๋ย หลายเติบแล้ว ตกออกเลยพี่น้อง ยังแดงๆ สวย เดี๋ยวไปลอกเอาอันฟองน้ำเพิ่นออกพี่น้อง เนี่ย ดอกอีกอันหนึ่งบ่ งาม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  สวยมาก เป็นป่าสนโล้นๆ จังซี้พี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ ป่าสนโล้นๆ แบบนี้ อันนี้เห็นบ่ นะ หมู่จะไปทางใดดูพี่น้อง ย่างคนละทาง นะ พี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆ นี่ เห็ดผึ้งดำ แต่เพิ่นบานพี่น้องนี่ เอ้ย แก่ค่ะ แก่แฮงเลยพี่น้อง เอาข้างใน ข้างใน นี่ ข้างในพี่น้อง เอาได้บ่นี่ ดอกงามๆ อุ้ย นี่ นี่ เนาะ ขาสวย ทานนะพี่น้องนี่ แต่ว่าอันนี้แมงกิน เพิ่นเรียกว่าแมงเหลื่อม แมงเหลื่อมบ้านเฮาพี่น้อง แมงเหลื่อม ขาเพิ่นจ่อยอยู่หม่องนี้ แต่ว่าก็เอาได้อยู่พี่น้อง นี่ สามดอก หักขาเพิ่นออกพี่น้อง เฮ้ย นี่ นี่จ้ะ สามดอก เห็ดผึ้งยังหมดงามๆ ดอกนี้ เห็นบ่ โตดโหมดอยู่พี่น้องเอ๋ย แต่ว่าแมงกิน แต่ว่าสิบ่หลายดอกว่า คิดว่าแมงกิน แมงกินพี่น้อง เหลือแต่หัว เหลือแต่หัวก็เอาจ้ะ เหลือแต่หัวก็เอานะนี่ เห็นไหม เดี๋ยวไปตัดขาเพิ่นออกแต่หัวเพิ่นพี่น้อง นี่ หัวใหญ่อยู่ นี่พี่น้อง ตะกร้าเห็ด พี่น้องเพิ่นถามหาตะกร้าเห็ด ได้หลายบ่ ได้หลายบ่พี่ ได้หลายบ่ ได้เคิ่งตะกร้าอยู่เด้อพี่น้องนี่ แต่มีแต่เห็ดผึ้งดำมื้อนี้พี่น้อง เห็นบ่ เห็ดผึ้งหวานได้หน่อยเดียวหนึ่งนี่ มีแต่เห็ดผึ้งดำนี่ ดอกบานๆ อีกต่างหาก เห็นบ่พี่น้อง นี่ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ย่างเหงื่อแตกเลยพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง บัดนี้จะกลับแล้ว มื้อนี้แม่ลูกอ่อนพามาจ้า ลูกเพิ่นได้ 2 ขวบหนึ่ง เพิ่นพามาพี่น้องเอ๋ย อยู่ดนบ่ได้ 2 ชั่วโมงแล้วจ้า 4 โมงแล้วเนี่ย มาตอน 2 โมง มาฮอดป่า 2 โมงแหละคือพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงกันละจ้ะพี่น้อง ป่าเห็ด ขอบคุณเลยค่ะ หลายๆ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า ป่าก็งามอยู่พี่น้อง เห็นบ่